สวัสดีค่ะวันนี้ช่องวิโรจน์ หีบแก้วอีกแล้วนะคะวันนี้เราก็จะมาทำคลิปการสอบเข้าโรงเรียนอุบลรัตน์พิทยาคมนะคะว่าเป็นยังไงนะคะตั้งแต่เริ่มต้นว่าคิดจะเข้าโรงเรียนอะไรแล้วก็ตอนสอบเข้าจนมาถึงวันนี้นะคะว่าเป็นยังไงบ้างเราก็จะมาพูดคร่าวๆนะคะก็คือไม่ได้พูดเต็มเนอะเพราะเรายังไม่ได้จบโรงเรียนนี้ก็อันนี้ก็คือสำหรับเตรียมตัวพร้อมเนาะก็คือประมาณช่วงชั้นประถมศึกษาปีที่หกเราจะจบมหนึ่งเราก็รู้สึกคิดว่าตามจริงเราคิดตั้งแต่ป .สี่ ป .ห้า แล้วว่าเราจะขึ้นเอ่ออุบลรัตน์ให้ได้แต่ว่าก็จะพ่อแม่ของเราก็แบบท่านก็ไม่ค่อยมีเงินแต่ว่าท่านก็โต้แย้งว่าบึงไซบึงไซบึงไซแต่ว่าเราก็คิดว่าการที่เรา เอ่อที่อยากไปอุบลรัตน์พิทยาคมก็คือมีสองประเด็นก็คือประเด็นแรกก็คืออยากไปเรียนแล้วก็ชอบโรงเรียนก็คือแบบรู้สึกว่าไว้วางใจได้แต่ว่าก็ไม่ได้ว่าโรงเรียนบึงไซพิทยาคมจะไม่ดีนะคะก็สามารถเรียนได้เหมือนกันแล้วก็ได้
เรียนฟรีด้วยนะคะ ก็คือสิทธิส่วนบุคคลใครจะเรียนตรงไหน แต่ว่าสำหรับเอ่อ วิโรจน์นะคะวิโรจน์คิดว่าเอ่อสำหรับตัวเราเราอยากไปเรียนอุบลรัตน์พิทยาคมนะคะก็คือเหตุผลที่สองคือตามเพื่อนไปค่ะเพราะว่า แบบเพื่อนไป ทุกคนลองคิดดูสิ ก็คือเอิมเราจะพูดว่าเขานะคะก็คือ ไปอุบลรัตน์เออไปอุบลรัตน์ตั้งสิบตั้งสิบสามคนอะถ้าไม่รวมกับเราเป็นสิบสามคนนะตอนนั้นก็คือเราตัดสินแม่เราตัดสินใจว่าจะให้ไปเรียนบึงไทรพิทยาคมกับคนที่ชื่อว่า หมวยนะคะ ก็คือหมวยก็คือเป็นเพื่อนอีกคนหนึ่งที่อยู่ในห้องชั้นเรียนแต่เขาไปเรียนอุบลบึงไทรพิทยาคมแล้ว แล้วก็คนเดียวนะคะ แต่ว่าต่อไปเรื่อยๆเราก็แบบเริ่มโต้แย้งไปเรื่อยๆว่าเราขอขอเรียนขอเรียนขอเรียน แล้ว แม่ก็แบบรู้สึกว่า อืมแบบแม่ก็คือแบบหนหวยจนให้เราเรียนอ่ะทุกคนก็คือเป็นสิ่งที่แบบเราภาคภูมิใจมากที่เราจะได้เรียนอุบลพิทยาคม แต่ว่าตอนนั้นมันมีโรงเรียนอุบลพิทยาคมก็คือรับทุกคนนะคะ แต่ว่าเขาจะแยกห้องเป็นหกห้องเองนะคะ ก็คือก็คือห้องหนึ่งก็คือชิงกันเรียนนะคะ ประมาณสี่สิบคนนะคะ ก็คือนักเรียนประมาณสองร้อยสี่สิบกว่าคนนะคะ ก็คือ ตามจริงเขารับประมาณห้าร้อยแต่ว่า ก็คือยังไม่ถึงเกณฑ์เขาก็เลยรับ แต่ว่า มหนึ่งปีนี้มมหนึ่งปีที่เราไปเรียนเนี่ยเป็นมหนึ่งปีแรกที่เยอะมากๆเลยนะคะ เพราะว่าปกติปีปีที่แล้วก็ประมาณร้อยกว่าไม่ถึงแตะไม่ไม่แตะสองร้อยสักครั้งเลยนะคะ แล้วต่อไปนะคะที่เราเรียนก็เพราะ เออต่อไปนะคะก็จะมีการแบบ สถด้วยการสถานการณ์โควิดเนาะเราก็แบบ คล้ายๆว่าแบบว่า ไม่อยากจะไปสมัครที่โรงเรียน เพราะว่าตอนนั้นเราเป็นห่วงสถานการณ์โควิดมากนะคะ ก็คือมันจะมีสอบก็คือสมัครออนไลน์ แล้วก็สมัครที่โรงเรียนเลยนะคะ ก็คือ มันจะมีการสมัครออนไลน์ก็สมัครอะไรปกตินะคะ ก็ไม่ได้จะพูดให้ อันนี้ก็จะพูดคร่าวๆนะคะ ก็คือให้ลงชื่อให้กรอกอะไรส่วนตัวที่เขาต้องการนะคะ แล้วก็กรอกเกรดเฉลี่ยนะคะ แต่ว่าเขาไม่ได้เน้นด้านเกรดเฉลี่ยนะ ก็คือ ไม่รู้เพราะว่าตอนนั้นมันเป็นช่วงโควิดเขาเลยแบบจับจับห้องคลาห้องไปอยู่ให้ก่อนแล้วแบบ ตอนนั้นเราได้อยู่ห้องหกทุกคนก็คือแบบ แล้วแบบไปดูชื่อไม่มีใครอยู่ห้องหกเลย ส่วนมากเพื่อนจะแบบไม่ได้ตกมาอยู่ห้องสี่ห้องห้าห้องหกเหมือนเรา ก็คือคนอื่นเขาจะขึ้นห้องสามห้องสองห้องหนึ่งหมดเลย แล้วเราก็มาตกอยู่แบบ ห้องหกอ่ะแล้วก็คือแบบ แบบรู้สึกเสียใจมากแล้วตอนนั้นก็คือแบบว่าทำไมทำไมถ้าจะค้าเราทำไมต้องมาค้าเราอยู่ห้อง หกด้วยทำไมไม่ไปค้าห้องอยู่กับเพื่อน ทีนี้เราก็เลยคิดกับตัวเองว่าทำไมเราแล้วพอแม่พ่อพอพอแม่รู้นะคะว่าเราได้อยู่ห้องหกแม่ก็รู้สึกเสียใจแล้วก็ แบบว่าทำไมแกทำไม แบบเราขอพูดเป็นภาษาอีสานได้เป็นหยังมันคือได้อยู่ห้องนั้นเบิ่งคนอื่นดูเขาได้ไปอยู่ห้องสามห้องสองห้องหนึ่งหมดบัดมึงเนี่ยมาตกอยู่ห้องหกปึกก็เขาอีกก็คือประมาณนี้นะคะก็คือแบบว่า ได้ทำไมเธอมาอยู่ห้องห้าห้องหกอย่างนี้ดูสิเพื่อนคนอื่นเข้าไปอยู่ห้อง สามห้องสองห้องหนึ่งหมดแล้วทำไมเธอไม่ได้อยู่ห้องหกตอนนั้นเราก็เสียใจมากนะคะแล้วเราก็บอกกับแม่ว่า แม่ ก็คือเขาคะเอาเขาไม่ได้เลือกว่าใครต้องอยู่ห้องไหนหรือจะเก่งหรือไม่เก่งเขาแค่คะเอาเฉยๆทีนี้แม่ก็เลยแบบก็เลยแบบลืมเรื่องนี้ไปก็คือแบบเรื่องนี้ก็เริ่มเงียบลงก็คือห้องหกแล้วทีนี้วันนั้นเป็นวันไปมอบตัวเนอะก็คือเป็นวันแรกที่ไปมอบตัว แล้วก็เปิมไปมอบตัวปกติบอกเขาว่าอยู่ห้องหนึ่งห้องนั้นห้องนี้แล้วเราก็จะเริ่มการ เข้าห้องนั้นห้องนี้นะคะไปไปวันแรกเขาจะให้แบ่งเป็นสาย A สาย B เนาะก็คือเราอยู่สาย สาย B ก็คือเลข เลขคู่นะคะเราอยู่สาย B เป็นเลขคู่นะก็คือ ตอนนั้นเขาก็แบบจับเลขที่ปกติตอนนั้นเราอยู่ได้ประมาณเลขที่ เลขที่ เลขที่สามนะคะตอนที่เราอยู่ห้องของเราอยู่เลขที่สามแต่ว่า ก็คือวันแรกก็คือเป็นสาย A ก็คือเลขคี่อีกสายอีกสายหนึ่งก็คือไปนะคะแต่ว่าแล้วก็วันหนึ่งก็เป็นสาย B นะคะก็คือวันของเรานะคะไปวันแรกไปโรงเรียนวันแรกเรารู้สึกว่าแบบตื่นเต้นแบบกลัวจะไม่มีเพื่อนเพราะว่าเพื่อนบ้านเดียวกันก็คือไปอยู่ห้องสามห้องสองห้องหนึ่งหมดแล้วเรามาอยู่ห้องหกแล้วเราจะมีเพื่อนไหม มันไม่เป็นอย่างนั้นค่ะวันแรกเราตอนพอเราถึงโรงเรียนเราก็เดินกับเพื่อนห้องที่เขาอยู่ห้องสามห้องสองห้องหนึ่งไปด้วยกันใช่ไหมคะแล้วเราก็ แยกย้ายกับเพื่อนตอนที่ขึ้นอาคารเดี๋ยวอาคารมันจะเป็นเดียวกันแล้วมันก็จะเรียงห้องหนึ่งห้องสามห้องสี่ห้องห้าห้องหกหมดเลยนะคะแต่ว่าเราอยู่ห้องสุดท้ายแล้วเพื่อนแบบอยู่ด้านนู้นอ่ะทุกคนก็คือห่างกันมากๆเลยนะคะก็แบบรู้สึกเสียใจมากๆแล้วทีนี้ก็คือ วันเริ่มเรียนวันแรกก็จะเป็นภาษาอังกฤษหรืออะไรนี่แหละหรือดนตรีนี่แหละวันแรกก็คือแบบเรียนไปก็แบบได้เพื่อนก็มีความสุขอยู่นะว่าแบบเฮ้ยเออก็รู้จักเรามีเพื่อนอีกอีกคนนึงก็คืออีแคร์ค่ะอีแคร์ก็คือแบบเป็นคนแบบ ก็คือเป็นเพื่อนที่เป็นเพื่อนที่กูแบบเล่นด้วยมากๆก็คือคนที่ชื่อว่าแคร์แล้วก็อีโดนัทแล้วก็อีฟ้าใหม่ที่กูเล่นด้วยส่วนมากนะคะ ใช่แล้วก็อีตอง เอ้ยอีตองอีตองอยู่ห้องไหนก็ไม่รู้นะคะแต่ว่ามันก็มามาเล่นกับเราค่ะทุกคนคือแบบ เฮ้ยรู้สึกดีใจมากแบบว่าอยู่เฉยๆก็มีแบบมีเพื่อนห้องอื่นมาเล่นกับเราอะแล้วทั้งที่คิดว่าโอ๊ยเราแบบหน้าตาไม่ดีอะไรไม่ดีจะมีคนเข้ามาหาเราไหมแต่ว่าเรารู้สึกดีใจมากเลยค่ะที่มีคนเข้ามาหาเราเนอะ ก็คือหลังจากวันสาย A สาย B แต่คนละวันก็พบแล้วนะเออคนละวันแล้วนะคะเขาก็แบ่งให้มาพร้อมกันก็คือวันนั้นเป็นวันสอบก็คือมหนึ่งมหนึ่งทั้งหมดสอบวันแรกเลยนะคะก็คือ เราจะบอกข้อสอบนะคะก็คือการเตรียมก็คือส่วนมากจะเป็นภาษาไทยจะเกี่ยวกับเรื่องพวกลักษณะนามพวกแบบ ลักษณะนามกริยาอะไรที่เรียนตอนป หก อะไรที่แบบเป็น เป็นความรู้ตอนป หก ให้เรากลับไปทบทวนเด้อทุกอย่างเลยก็คือมันจะมาให้สอบตอนที่อยู่ ก็คือแบบก็คือพื้นฐานป หก หมดแต่ก็จะมีพวกแบบม หนึ่งแทรกซ้อนขึ้นมานิดนึงก็เราต้องไป แบบคล้ายๆว่าไปไปดูพื้นฐานของม หนึ่งนิดนึงด้วยเด้อแล้วต่อไปเนอะเราก็แบบสอบไปใช่ไหมภาษาไทยก็ง่ายเออพอมาถึงภาษาอังกฤษทุกคนเราบอกไว้เลยเราไม่ได้อ่านสักคำเลยค่ะเราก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 าอย่างเดียวแล้ววันเนี้ยวันนั้นใช่ไหมก็คือได้ประมาณ วันต่อไปเออก็ประกาศผลก็คือแบบ เขาว่าสี่สิบคนสี่สิบคนแรกจะได้อยู่ห้องหนึ่งนะคะนักเรียนอะไรประมาณนี้แหละแล้ว เฮ้ย เราคงจะได้อยู่ห้องหกหมดเองก็คือแบบทุกคนก็จะคิดว่าเราตอแหลแอ๊บแบ๊วว่าคิดแต่ว่าอยากจะได้อยู่ห้องเดียวแต่ไม่ใช่ค่ะวันนั้นก็คือเราเสียใจมากแล้วเราก็คิดว่าเราจะได้อยู่ห้องหกเหมือนเก่าถ้าเราตอนนั้นเราก็รู้สึกว่า เฮ้ยถ้ากูตกอยู่ห้องเดิมแล้วไม่ขยับขึ้นอ่ะมันจะแบบ เฮ้ยเหมือนกูแบบ ตกนรกเป็นๆแบบตกนรกเป็นๆเลยอะทุกคนเราพูดอย่างนั้นเลยแล้วทีเนี้ย เราก็แบบไม่ได้เข้าไปดูเนาะเพราะว่าแบบกระดาษมันเล็กมากเท่านี้เองมันจะมีห้องหนึ่งห้องสองห้องสามห้องสี่ห้องห้าห้องหกเป็นกระดาษเล็กๆเท่านี้แผ่นแผ่นหนึ่งต่อหนึ่งห้องนะคะก็คือมีสิบสี่สิบคนห้องห้องหนึ่งนะคะแต่ว่าห้องอื่นก็แบบ อืมนั่นแหละห้องอื่นก็แบบ สามสิบแปดยี่สิบเก้าเพราะว่าห้องอื่นเขาก็ไม่ได้เยอะเหมือนห้องสี่สิบคนก็คือห้องหนึ่งนะคะแล้วต่อไปเนอะเขาก็ เออเขาก็ ลุมกันอยู่เลยแล้วก็บอกว่าแล้วก็บอกกับเพื่อนห้องเก่านะคะว่าแก ถ้าเราได้แยกจากกันอ่ะก็ไม่เป็นไรนะ แต่เราก็ยังมีเมสเสจได้ทักหากันทุกวันไงแล้วเราโรงเรียนแล้วแล้วเวลาเราคิดถึงกันเราค่อยไปหากันก็ได้ อะไรอย่างเงี้ยแต่ว่า ก็แอบเสียใจนิดๆที่แบบทิ้งเพื่อนไปอุตส่าห์แบบได้อยู่ด้วยกันแค่สองวันทุกคนแค่รู้จักกันแค่สองวันจะไปไปเปลี่ยนห้องแล้วอะทุกคนลองคิดดูสิแล้วทีนี้เราก็บอกโอ๊ยทำไมเราต้องแบบ เปลี่ยนห้องเร็วขนาดนี้ทำไมไม่เอาไปเทอมนึงเลยแต่เราก็แอบแบบคล้ายๆว่าเราก็อยากอยู่ห้องรู้ห้องจริงๆเร็วๆเราก็แบบไม่แอบเสียใจนิดนึงแต่เราก็แอบเสียใจที่แบบได้จากเพื่อนไปเด้อแล้วก็ ก็คือ พอพอพอคนมุมได้นิดนึงแต่ก็ยังมุมกันอยู่เหมือนเดิมนะคะทุกคนก็แบบมีเพื่อนคนอื่นห้องที่เขาเพื่อนเพื่อนคนนั้นเขาติดอยู่ห้องสามห้องสี่ใช่ไหมเขาก็ไม่ดูแล้วเขาก็บอกว่าเขาก็ถ่ายรูปเขาก็แบบแอบแบบยัดเข้าไปยัดยัดเข้าไปคนเยอะๆมันอัดกันมากเขาเลยแอบไปถ่ายรูปเร็วๆแล้วเขาก็ออกมาแล้วเขาก็บอกว่า ได้แกติดห้องหนึ่งตอนนั้นกูรู้สึกแบบยังเสีย อย่างเงี้ยเลย ฮะอะไร แล้วทีนี้เราก็บอกเพื่อนคนที่อยู่ห้องสามก็คือมันมันอยู่ห้องสามแต่ว่าตอนโรงเรียนเก่ามันก็เรียนกับกูเรียนกับฉันนะคะขออภัยค่ะที่พูดว่ากูนะคะขอโทษค่ะก็คือเราก็ แบบอืมพูดกับเขา เขาก็มาบอกว่าเราอยู่ห้องหนึ่งนะอะไรประมาณนี้แล้วก็ แกอย่ามาถ้าถ้าถ้าพูดภาษาอีสานก็บอกว่าอุ๊ยมัดเขาชื่อว่ามัดนะคะอุ๊ยมัดมึงอย่ามาหลอกกูเล่นเลยบ่แม่นดอกกูต้องอยู่ห้องกูต้องอยู่ห้องห้าห้องหกพู้นน่ะกูคือกูปึกปานนั้นกูสิได้อยู่อยู่ติเขาล่ะ เขาล่ะ นี่นี่มาเบิ่งดูมาเบิ่งดูนี่เอากระดาษมาให้เบิ่งเลยดิเขาเขาแบบเขาถ่ายไว้ไงแล้วเขาก็ทำ เราเราก็เลื่อนเลื่อนเลื่อนดูสิบเอ็ดวิโรจน์ หีบแก้ว เราดีใจมากทุกคนแล้วคือแบบไม่ใช่แค่เราติดคนเดียวห้องห้องโรงเรียนโรงเรียนเก่าของเราอ่ะติดด้วยกันแปดคนเราก็เราเป็นแปดอ่ะทุกคนดีใจมากเลยตบมือค่ะ ตบมือค่ะและตั้งแต่นั้นเราก็เรียนอย่างมีความสุขนะคะแล้วก็ได้รู้กับเพื่อนใหม่อีกหลายคนที่อยู่คนละบ้านคนละจังหวัดคนละอำเภอด้วยนะคะก็คือตอนนี้ยังติดต่อก็คือเรียนออนไลน์ก็คือแบบตอนนี้ก็คือเรียนออนไลน์แบบว่าสนุกมากๆเลยนะคะก็เรียนกับเพื่อนแล้วก็ถ้าคิดถึงกันก็แชทไปหากันนะคะก็ คร่าวๆก็มีแค่นี้นะคะก็คือ แต่ว่าการเรียนก็ไม่ได้ยาก เกินความสามารถของเราตอนแรกเราก็คิดว่าอุ๊ยน่าจะยากมากน่าจะได้นอนตีหนึ่งตีสองเหมือนพี่คนอื่นแต่ว่าส่วนมากที่พี่คนอื่นเขาได้นอนตีหนึ่งตีสองก็คือเขาตามงานนะคะแต่ว่าถ้าเราขยันแล้วก็ทำงานทันเราก็จะไม่ได้ตามเหมือนพี่เขานะคะเราก็ต้องทำงานให้ครบแล้วก็ไม่ต้องติดรอติดศูนย์นะคะอันนี้ก็คือคร่าวๆที่สอบเข้าโรงเรียนอุบลรัตน์พิทยาคมก็คืออยู่ในอำเภออุบลรัตน์นั่นเองนะคะก็คือเป็นโรงเรียนของอำเภอนั่นเองนะคะถ้าใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe และอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปสนุกจากพวกเรานะคะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย